ระวังตัวกันนะจีเลย
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แฟนช่องที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่หลักกิโลเมตรนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิ วันนี้ก็ มาเสี่ยงทายนะครับ เมื่อก่อนผมเคยมานะครับ ถ้ามานี่ผมเคยจุดจุดธูปนะครับ ได้นะครับ เคยได้ตรงๆ แต่ว่า มันตรง เลขดังนะครับ แล้วมันหาซื้อไม่ได้นะครับ บังเอิญหลายครั้งที่ผมมานะครับ บางท่านก็บอกว่า มโนมเนพูดขึ้นเองหรือเปล่า มาแล้วได้ตัวเลขสองตัวสามตัวแล้วถูก ถูกทำไมหาคลิปไม่เจอนะครับ บางคนเพิ่งจะอาจเข้ามาติดตามผมนะครับ แต่ว่าผมย้ำนะครับ ผมเคยมานะครับ แล้วก็เข้าหลายครั้งด้วยนะครับ แต่ว่า มันเข้ามาแล้วมันตรงกับเลขดังนะครับ มันซื้อไม่ได้บางทีมันเป็นเลขอั้น พออั้นปุ๊บผมก็ไม่ซื้อเลยนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับ มาไหว้เจ้าที่นะครับ นางฟ้านะครับ ที่ชาวบ้านเรียกว่านางฟ้านะครับ ผมย้ำนะครับ ว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนตัวผมเองเป็นแค่แนวทาง วันนี้ก็จะมาจุดธูปขอโชคจากท่านนะครับ โดยใช้วิธีเสี่ยงเซียมซีนะครับ ใครจะนำไปลุ้นกับผม ผมก็ไม่ว่านะครับสำหรับส่วนตัวผมเอง ไม่ต้องวันงวดนี้ผมลุ้นนะครับ ผมลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลุ้นตัวไหนวันนี้ผมก็ลุ้นมาหนึ่งใบนะครับ ผมลุ้นมาหนึ่งใบนะครับ แต่ว่าห้าสองผมผมก็ยังตามอยู่นะครับ ผมซื้อห้าสองไว้แล้วหลายใบเหมือนกัน อันนี้ อันนี้ผมลุ้นไว้นะครับ แต่ว่าตัวเลขมันอาจจะกลับกันนะครับ หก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 นะครับ เจ็ดแปดหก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 นะครับ ของผมนะครับเจ็ดแปดแปดหกหกหกนะครับ เดี๋ยวผมเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ดูนะครับว่ามันจะ แต่ผมคิดว่างวดนี้แปดมาแรงนะครับ เบิ้ลเลขน่าจะเบิ้ลด้วยนะครับ เบิ้ลไม่เบิ้ลเดี๋ยวรู้กันนะครับ เบิ้ลไม่เบิ้ลเดี๋ยวรู้กัน พอใกล้ถึงวันเดี๋ยวรู้กันนะครับ เดี๋ยว
น้ำมันยังไม่หมดไอ้น้ำยังไม่หมดเลย
มาจุดธูป ขอพรจาก
น้ำยังไม่ออก
นางฟ้านะครับ นางฟ้า
น้ำมันไม่สนิทในกระทะ
วันนี้ หวังว่านางฟ้าจะให้โชคกลับไป ขอ
ไม่ใช่อ้อ
ตรงๆ
แต่ให้วัววัวไอ้ต้องไปซื้อ
หลายท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสนะครับ มาก็ดูผ่านช่องเราได้นะครับ หรือท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เดินทางมาได้นะครับ มาง่ายนะครับ ติดถนนเลยนะครับ เพราะติดถนนอยู่แล้วหลักกิโลมันอยู่กับติดถนนอยู่แล้วนะครับ
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยนะไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
ผมก็ช่วงนี้ก็ติดธุระนะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับ ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน นานๆมาทีอาจจะเอาสามตัวกลับไปก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ มารอบนี้ได้สามตัวกลับไป สามตัวกลับไปเลย ก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาตลอดนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆ อย่างไม่ขาดสายนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ใกล้ฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ อาจจะช่วงนี้เกี่ยวข้าวคนก็อาจจะบางๆตานิดหน่อยเพราะติดธุระ การเกี่ยวข้าวเกี่ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะครับ วันนี้ กับนางฟ้าหลักกิโลเมตร จากการสอบถามนะครับ คนที่เฝ้าอยู่ที่นี่ก็บอกว่ามีมาตลอดทั้งวันนะครับ คนกลางวันก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางมาขายประจำนะครับ วันนี้ผมมา มืดนะครับ แอบมาว่าแอบมาพอดีไม่มีก็มีแต่คนดูแลอยู่สองสามคนนะครับ ก็มาเงียบๆครับสาธุนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง
กิน
ที่ปกปักรักษาที่แห่งนี้นะครับ หากลูกหลานเดินทางมา
เลยปลา
พูดจาไม่ถูกไม่ควรหรือว่ามาทำอะไรที่
ตัวน้อง
ไม่ดีนะครับ ก็ อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงนะครับขอ
สวยทำอะไรก็สวยเนาะ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงปกปักรักษา
สวย
ตัวเลขที่ได้ก็ขอให้ออกนะครับ รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องให้กลับนะครับ อย่าให้กลับขอให้ออกกับตัว ที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอให้แฟนช่องทุกท่านนะครับ รวยรวยนะครับนำไปซื้อก็ขอให้ออกซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นนะครับสาธุนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยนะครับงวดนี้เราจะรวยไปด้วยกันนะครับ รวยไปด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกัน
สาธุ
มีคนสาธุอยู่ด้านนู้นนะครับก็สาธุนะครับนางฟ้า
คนคนสวยก็ไม่ได้นะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ ได้ตัวไหนนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเอาสามครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าได้ หลักเดียวผมจะเอาสามครั้ง แต่ว่าถ้าได้เลขสองหลักคือเอาครั้งเดียวเลยนะครับ ไม่งั้นก็สองครั้งนะครับ เพื่อ ล่างกับบนนะครับ เลขท้ายสองตัวกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะครับ
โอ้แต่เลย
สาธุนะครับ
ไอ้ดองเตาว่ามันเคยยุ่ง
ขอว่าจะให้เป็นเลขดังนะครับ ถ้าโดนเลขดังนั้นอั้นแน่นอนนะครับ ขออย่าให้เป็นเลขดัง
ขัดขัดขัดเลย
อย่าให้เป็นเลขดังนะครับ
เดี๋ยวได้เลย
มาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้
เรียนรู้เรียน
แปดนะครับแปดมาจริงๆนะครับ หลักกิโลก็แปดผมเสี่ยงได้เลขแปดนะครับ ครั้งที่หนึ่งเลขแปด
แปดมาเลยแปด
แปดนะครับแปดแปดมาแรงนะครับงวดนี้เพราะว่าตามสูตรแปดมานะครับ
แปด
วันหยุดก็เป็นแปด
แปดแปด
โอเคนะครับ ครั้งแรกแปดนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
วันนี้ ร้อยโมง ตรงเลยตรงที่นา
ขออย่าให้โดนเลขดังนะครับแปดมาแล้วนะครับ ขออย่าให้โดนเลขดังนะครับ โดนเลขดังเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะครับ
ซื้อได้รถจะจ่ายไม่เต็ม
ซื้อได้แต่จ่ายไม่เต็ม
เวลาเรานานทีถูกฟ้องว่า จ่ายไม่เต็มบอกว่า เขากินเราเต็มเต็ม เออ
แปดห้านะครับสงสัยแปดห้ามันจะออกงวดนี้นะครับ แปด
แม่
แปดห้าขออีกตัวหนึ่งนะครับ
ถูกใจไปซื้อแปดห้าถูกใจเขา
แปดห้า อีกหนึ่งตัวนะครับเอาสามตัวนะครับสองตัวได้แล้วนะครับต่อไปอีกอีกครั้งเดียวนะครับ แปดห้านะครับ
สิบสามใบ แปดห้าสิบสามใบ
แปดห้าผมว่ากลัวจะอั้นนะครับเลขตัวนี้กลัวอั้นมากเลยแปดห้า
ให้เขาคุยกัน
โอ้เจ้าแม่นี่จะให้ออกจริงๆนะนี่มันออกมายากนะเจ้าแม่เอ้ย มามามาออกมา ล่ำลือกันไปทั่วหน้าเลยนี่ สามตัวตรงๆเลย โอ้ แปดห้าสองนะครับ แปดห้าสองผมกลัวห้าสอง สอง สอง แปดห้าสองนะครับ
ขาดทุนไปเลยขาดทุน
ตรงกับของผมเลยนะครับผมทะเบียนรถผมเลยนะครับแปดห้าสอง
โอ้
แปดห้าสองนะครับงวดนี้นะครับก็หวังว่าถ้าหลักกิโลอยู่ในหลักในหลักกิโลที่จะมีแปดเจ็ดแล้วก็หกสองนะครับ อยู่ด้านหนึ่งจะเป็นสองสองหก นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นเลขแปดเป็นเลขเจ็ดนะครับหรือว่าสำหรับ ซี เอ็ม ซี ผมก็ แปดห้าสองนะครับผมลุ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผมยังไงผมจัดแน่นอนนะครับห้าสองผมจัดมาแล้วนะครับห้าสองผมจัดมาหลายใบแล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกตัวนี้นะเพราะมันเป็นทะเบียนรถของผมนะครับ ก็ แปด แปดห้าสองนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแปดห้าสองถ้าใครชอบนะครับแปดห้าหรือจะเป็นแปดสองนะครับแปดสองก็หลายคนก็ยังตามอยู่นะครับแปดห้าสองงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสาธุขอให้นางฟ้านะครับถ้าออกตัวนี้ก็ขอให้ออกหรือซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นแล้วกันท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสาธุนะครับ แปดห้าสองนะครับถ้าใครชอบนะครับลองนำไปลุ้นดูนะครับขอให้ท่านโชคดีแปดห้าสอง